พอไม่ต้องพูดมากราดมาเลยต้องอย่างเงี้ยถึงจะมันเล่นกันแบบเนี้ย
จริงๆ ขวดนี้อารมณ์เหมือนเติมน้ำมันตะเกียงเลยอะ ทั้งสีและรูปร่างขวด
นี่กะว่าจะเอามาแบ่งกันคนละขวดไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้ยโอ้
ครั้งที่แล้วหน้าใสไปแล้วครั้งนี้ผมจะสวยอีกนะเนี่ย
โอ้
อันนี้ลำไยกระป๋องที่บอกครั้งที่แล้วอันนี้แม่มาแก้แค้นครั้งนี้แม่ต้องได้กิน
ตลา
โอ้ยอยากกินอะลำไยกระป๋อง
ยายกินยำยายน้ำยายยายใหญ่ย้อย เละสุดๆนะครับครั้งนี้เละกว่าครั้งที่แล้วอีกอะ
มากเหมือนแชมพูเหมือนครีมนวดไหมหมักไปหมักไปเดี๋ยวอาบน้ำตรงนี้แหละแล้วว่า
ตึง หน้าอาบน้ำกันหน้าบ้าน
เอาสบู่มาแล้ว
เอาสบู่มาเลย
ในหัวมีเฉาก๊วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมากันแบบนี้อีกแล้วนะ
อากาศมันร้อนเนาะ
อากาศมันร้อน
พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าหาอะไรมาอาบกันดีกว่า
อ๋อ แต่ครั้งนี้ดูโหดกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
มากันอีกแล้วนะครับในเรื่องกินหรือราดนี่เย็นๆทั้งนั้นเลยนะแม่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยเน้นเนื้อเนื้อน้ำน้ำนี่มีทุกอย่างที่มันมีทั้งเนื้อมีทั้งน้ำนะครับ
น้ำเฉยๆมันน้อยไปค่ะเดี๋ยวมันจะไปซ้ำครั้งที่แล้วใช่ไหมครั้งนี้เรามากันแบบว่าเนื้ออย่างเช่นอ่ะไม่ต้องอย่างเช่นอ่ะบอกมาเลย
มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไล่เลยดีกว่า
อันนี้นะคะ
ชิวชิว
ลิชิว ลิ้นจี่กระป๋อง
ลิ้นจี่กระป๋อง
มาในถ้วยฟาวเดอร์นะคืออาจจะบอกทำไมไม่มาทั้งกระป๋องเพราะว่าตอนแม่ไปซื้อมันมีกระป๋องใหญ่
อ๋อ
แล้วแม่เสียดาย
แบ่งกิน
แม่เสียดายอ่ะก็เลยแบ่งปริมาณให้มันเท่าๆกับลำไยกระป๋อง
อ๋อแบ่ง
นี่ทุกอย่างเนี่ยลิ้นจี่กระป๋องใช่ไหมอ่ะก็จะมีลำไยกระป๋องเผื่อว่าพ่อได้ลิ้นจี่แม่ได้ลำไยอย่างเงี้ย อันนี้คือวุ้นมะพร้าวรวมมิตรนะคะเป็นขนมนะนี่เนื้อเนื้อเห็นไหม
ดูน่ากินเชียว
ต่อไปก็คือโยเกิร์ตค่ะอันนี้คือโยเกิร์ตผลไม้รวม
โอ้นี่
แล้วก็อันนี้ลำไยกระป๋องที่บอกครั้งที่แล้วอันนี้แม่มาแก้แค้นครั้งนี้แม่ต้องได้กิน มันเป็นการแก้แค้นจริงๆซื้อกินเฉยๆไม่บอกใครก็เสร็จแล้วนะ
เออนะซื้อกินก็ได้นะ
ยังนะตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้ซื้อกินเลยซื้อมาเล่นนี่วัดดวง5ก็คือโยเกิร์ตนะคะอันนี้แม่ก็คิดว่าคุณพ่อน่าจะได้โยเกิร์ตผลไม้รวมแม่ได้คุณพ่อโดนราดแม่ได้กินโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เพื่อความเสมอภาค
มีไม่คิดว่าคน คนเดียวจะได้ทั้งสองอัน
ไม่ <laughs> อันนี้แม่เผื่อแผ่ค่ะแม่โดนต้องโดนด้วยต่อไปเฉาก๊วยทรงเครื่องค่ะอ่ะครั้งนี้เราไม่มาเป็นก้อนเหมือนครั้งที่แล้วแล้วครั้งนี้เรามีเนื้อแล้วแม่ไม่พลาด อันนี้ก็คือคุณพ่อได้เฉาก๊วย โดนเฉาก๊วยราดแม่ก็อาจจะได้กินนี่เห็นไหม เรามีความเสมอภาค ต่อไปอันนี้นะคะคือ อันนี้มันเป็นน้ำองุ่นแดงผสม ว่านหางจระเข้ค่ะนี่อันนี้กับอันนี้มีความคล้ายกันอันนี้คือน้ำมะพร้าวผสมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวุ้นมะพร้าวมันก็จะคล้ายๆกันเห็นไหม มาเป็นคู่มาเป็นคู่ ส่วนอันนี้นะคะมันคือนี่แม่เพิ่งเคยเห็นนะ มันคือน้ำเห็ดขาวอ่ะ Snow mushroom หน้าตาตอนแรกนึกว่ารังนกนึกว่ารังนก
คล้ายๆรังนก
จะเอ
เฮ้ยท่าทางจะอร่อยเหมือนกันนะ
ามาคู่กับรังนกก็แบบรังนกแพงอ่ะ เอามาคู่น้ำเก๊กฮวยดีกว่า <laughs> แม่ก็เลยได้น้ำเก๊กฮวยนะคะ ผสมวุ้นมะพร้าวมา
อ๋อก็เลยมีเป็นคู่คู่ กติกาก็คือจับตรงนี้ได้เบอร์ไหนก็เปิดเบอร์นั้นแล้วก็จะจับไข่
ไข่เหลืองไข่ที่โยไงเรา
อยู่ไหนอะ ฮะ จะจับไข่โยเนี่ยนะ
นั่น
อ๋อไข่อยู่นี่
พ่อไข่ไปซ่อน
พ่อก็นึกว่าแม่เอามาทำอะไรนี่ตรงนี้จะมีไข่สีเหลืองกับสี
ชมพู
ชมพู
ครั้งที่แล้วพลาดอ่ะมันเป็นถ้วยทรงแคบอันไหนอยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างล่าง
อันไหนกินอันไหนราด
สีชมพูกินสีเหลืองราด
สีชมพูกินนะครับสีเหลืองราด
แล้วก็ที่มีน้องๆบอกว่าขาแม่ใหญ่มากขาแม่ใหญ่มากจริงๆแล้วนะคะก็คือว่าขาแม่ใหญ่นั่นเอง
<laughs> ถูกต้องครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงครับ
ใช่ บอกขาแม่ใหญ่กว่าขาพ่ออีกใช่อ่ะ
แม่ก็บอกว่าอยากจะไหนใครคนไหนเป็นคนพูดไหนขอบ่ามาวางพาดหน่อยสิขาขอเอาขาไปวางพาดหน่อย
หนักไหม อ่ะ
มาเริ่มลุยกันเลย
เดี๋ยวครั้งที่แล้วจากความผิดพลาดครั้งที่แล้วเราจะถอดรองเท้าครั้งที่แล้วรองเท้าเหนียวมาก
อ๋อต้องถอดรองเท้า
ใช่นี่เราต้องเรียนรู้นะคะ
เรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับโอเคปรากฏว่าถอดแล้ววางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ลาด
ดูความฉลาดวางตรงนี้
ไม่ได้ฉลาดอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย
เริ่ม
เริ่มใครก่อนไปชุบ
ใครเริ่ม ยิงฉุบ
เดี๋ยวก่อนดิชนะก่อนดิชนะ
ชนะเลือกยิงฉุบยิงฉุบ
ชนะเลือกก็คือให้เป้ก่อน
เบอร์9ค่ะ
เบอร์9เห็ด
โอ้ยเจอน้ำเห็ดเลยอ่ะ
เลย
อยากกินก็ไม่อยากกินนะเนี่ย
ยังไงไป
มือชิงฉับถั่วมาอายแม่จับเอง
จับเลย
ไม่กินโอ้ยกินดีกว่า กิน
ได้กิน
โอ้ยครั้งนี้เปิดอย่างสวยงามอ่ะ
โอ้ เปิดมาไม่มันเลยอะ ไม่ร้อนเหรอเอามาราดหน่อยไหม
เดี๋ยวแม่กินแล้วคุณพ่อเห็นหมดร้อนๆแม่ราดให้
ร้อนเนอะ ปีนี้ร้อนมากอะ อร่อยไหม ถ้าทางแม่จะไม่ชอบครับ ไม่ได้ แม่บอกรู้งี้ราดดีกว่า ราดดีกว่า
เฉยๆเฉยๆละกัน
ไหนขอชิมหน่อย
เฉยๆอะ
รู้งี้ราดดีกว่า อร่อยนะ
อ่ะเอาไปราดสิอันนี้แม่เฉยๆนะไม่ใช่แหไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางตาโยสิ
ตาพ่อ เบอร์5
ว้ายราดโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
แม่ว่าพ่อได้โยเกิร์ต2ถ้วยแล้วมั้งเนี่ย
พ่อไม่ค่อยชอบโยเกิร์ตนะ สีเหลืองนี่คืออะไรราดใช่ไหม
ราดสิไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน มา
เสร็จกัน
ไม่ใช่แม่คิดแล้วค่ะว่าโยเกิร์ตเนี่ยนะคะมันบำรุงผมบำรุงหน้าด้วยราดนวดให้เข้ากับผมแล้วก็ยืแม่อยากกินอันเนี้ย แล้วก็นวดหน้าไปจริงๆ
พอไม่ต้องพูดมากราดมาเลย
โยเกิร์ตมันทำให้หน้าใสจริงๆนะ
ราดหน้า
อุ้ยตายละ 1 2 3
ทำไมเนี่ย
โอ้ยอยากกินนะ เป็นไงมั่งเหมือนแชมพูเหมือนครีมนวดไหมหมักไปหมักไป
เดี๋ยวขอพ่อหมักผมเลยแล้วกันนะครับ โอ้ my god พ่อดูดีขึ้นมาเลยอะ
ไม่ตอนแรกคุณพ่อชวนแม่ทำอะไรราดด้วยอะไรคะมาม่าต้มยำกุ้งค่ะแม่ก็เลย ลองนี้ก่อนไหม
มีพองหน้าด้วยอ่ะ
ตายละตายละไม่อยากจะนึกถึงตอนตัวเองเลยอะ
เหม็นมากอ่ะ
ตายแล้วนะ6เฉาก๊วย
เฉาก๊วย ราด
ตกใจ
ราด
ตกใจ
ราดราด เอาละไม่ได้การต้องจับให
เอาอีกแล้วอ่ะ
้
เอาไว้ตรงเอว
ซ้ายหรือขวา
ขวา ขวา
ได้กินเฉาก๊วยแล้วครับได้ราดเฉาก๊วยแล้วครับ
แต่แม่รู้สึก
อันไหนนะเบอร์อะไรนะ
6แต่แม่รู้สึกว่าดีกว่าโยเกิร์ตอะ
เพราะว่าอะไรก็ไม่ดีทั้งนั้นอะ
กำลังร้อนเลยอะ
มันไม่ได้เปิด
อ้าวรู้ว่าอะไร โอ้ย
โอ้มันมีหลายชั้นเหลือเกิน เขย่าก่อนนะครับมันจะฟูไหม
บ้า
โอ้โหเนื้อแบบว่านะ
อารมณ์เหมือนว่าไส้เดือนเต็มหัวไป้อะ
โอ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ อายุมั่นขวัญยืน
เย็น
รักกันนานๆถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร พออย่าสะบัดไปทางนั้นเดี๋ยวกล้องเปียก ครั้งก่อนนี่กล้องพ่อนี่เหนียวไปหมดเลยอ่ะ นี่โยเกิร์ตดีแห้งแล้วนะ พ่อนี่ตึง
เดี๋ยวอาบน้ำตรงนี้แหละแล้วว่า
หน้าตึง number one หนึ่ง ลิ้นจี่ กินกิน
อ่ะเร็วๆสิ อะไร
ซ้าย พอ 100% เลย ราด 100% เลยโหนี่อยากจะเอากล้องมาแพนดูตรงนี้จริงๆเลยมัน เละเทะมาก
โอ้โหอะไรบ้างเนี่ยโยเกิร์ตตามด้วยลิ้นจี่กระป๋องอะดูฟาวเดอร์สิฟาวเดอร์ว้าวเสียดายมากเลยลูกอวบๆโตๆน้อยไปหน่อยอะโยกินเหรอเขาไม่ได้ให้กินซะหน่อยเดี๋ยวกินเข้าไปแล้วเหรอ
อืม ตามแม่
อะไร ก็ทิชชู่อยู่นี่ไง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว รีบรีบเล่นเด้อ
แม่ อยากจะมาม่าอยากจะราดด้วยมาม่าเบอร์8
โอ้
ตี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  น้ำมะพร้าวจ้า
น้ำมะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าว
แม่ว่าวันนี้แม่ดวงดี
อ่ะ
กิน
กินอะไรเล่า ถามว่าซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ราดครับ โอ้ต้องอย่างเงี้ยถึงจะมันเล่นกันแบบนี้ ต้องการเล่นกันแบบนี้ถึงจะมัน
เอาอีกเปิดกี่ชั้น ไม่ต้องให้น้ำมนต์เรา
เมื่อกี้เฉาก๊วยนี่น้ำมะพร้าว
เฮ้ยมีความเหนียวอ่ะ
โอ้เนื้อเหมือนกันเลยอ่ะนี่กะว่าจะเอามาแบ่งกันคนละขวดไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้ย มัน
เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ
มาเร็วรีบเล่น เบอร์7เบอร์7อันนี้ครับ
อะไรอ่ะ
องุ่นแดงเหรอ
เอ้ยอันนั้นก็น่าจะอร่อย
น้ำองุ่นแดงนะครับ
เฮ้ยขอดูอันนั้นมะพร้าวเหรอเฮ้ยอร่อยอร่อย
มา พ่อขอกินบ้าง เหนียวมากอ่ะ
เหนียวจริงๆทำไมมันเหนียวกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
มันเละเทะมากกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
เอาอะไร
เละเทะสุดๆอ่ะ
ก็ใช่อะดิเอาอะไรเห็นเหรอ เห็นเหรอ
อุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะเร็วๆสิ
เร็วสิ
ก็บอกมาสิจำซ้ายขวา
ซ้ายซ้าย
องุ่นเยอะแล้ว
รีบลาดลงมาเลยพอ3อันก็ลาด3อันเลยโอ้ย
อย่าเลยเมื่อกี้โยแอบกินลิ้นจี่ไปเราเห็น
โอ้ ย
โอ้โอ้โตเร็วๆโตไวๆเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซน
โอ้ย
เชื่อฟังความสั่งสอน ของแม่บ้านและลูกโอ้โหหัวมีอะไรอ่ะอุ้ยอ๋อมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นวุ้นอ๋อมันเป็น ว่านหางจระเข้เต็มผมโอ้โหโยผมโยต้องเลิศน่ะครั้งที่แล้วหน้าใสไปแล้วครั้งนี้ผมจะสวยอีกนะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยแล้วครั้งนี้เราโดนน้อยนะ
โอ้ยโอ้ย
ตาเรานะ 2ไว้
โอ้ย อะไรเนี่ย วุ้นมะพร้าวรวมมิตรนะครับ มันเละเทะมา
นั่นคือโยนี่เรานี่เรานี่โยใช่ไหม
ซ้ายขวา
ขวา ตอนนี้มีชื่อว่าอยากกินต้องได้กิน
โอ้ยพ่อจะเอาคนเดียว5อันไหม พ่อจะ 100% ไหมคิดว่า
ช้อนเราก็มี
โอ้โหเตรียมมากินเลย
อยากกินต้องได้กิน
เร็วเร็วเร็วรีบรีบกิน เป็นไงครับ บรรยากาศพ่อเริ่มรู้สึกว่าเย็นแล้วพ่อเริ่มรู้สึก อากาศร้อนๆอย่างนี้ นั่งอยู่หน้าระเบียงบ้านนะครับแล้วก็เอาโยเกิร์ตมาราดหัว
มีลำไย
มันสบายดีจริงๆอ๋อมันเป็นรวมมิตรใช่ไหมโอ้พอละพอ
มีลำไย
มาจับละ
หอยอันนึง แปะก๊วย
เบอร์10ครับ เบอร์10คืออันนี้ ขอพ่อกินบ้างนะน้ำเก๊กฮวยวุ้นมะพร้าวเก๊กฮวยวุ้นมะพร้าว พ่อกินบ้างนะโอ้ my god เร็ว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  ซ้าย
ทีมพ่อโย ทีมพ่อโยในป่านนี้ต้องแบบว่า
วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
ขอกินอีกคำ
แม่ชิวมากอ่ะ
ขวดนี้อารมณ์เหมือนเติมน้ำมันตะเกียงเลยอะ ทั้งสีและรูปร่างขวด
โหตอนแรกพ่อว่า
โยกรุณาสระผมอย่างสะอาดเลยนะ เนี่ยผมโยนี่ไม่รู้มีอะไรมั่งอะแยะมากเหมือนป่าชายเลนอะ
เราก็ลาดกันจริงๆจังๆเลยนะ
นึก
โหเหนียวคือเรื่องของเรื่องเนี่ยพ่อไม่น่าได้โยเกิร์ตไปอันแรกอ่ะคือ
แต่แม่
พอโยเกิร์ตเป็นอันแรกนี่มันเละมากอ่ะ
เบอร์3เห็นไหมบอกแล้วโยเกิร์ตเราได้อ่ะ
ได้ดิได้ดิได้สิได้ปิดท้ายนี่แหละได้เลยมา
กันเลยอ่ะเห็นแล้วอ่ะ
อ่ะซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวา ลาด มา
หยุดโยโยโยดูโยจับของโยเผื่อพร้อมกันต่างคนต่างลาด
จับของพ่อ อันสุดท้ายนะครับ
อาจจะจับทำไมแล้ว
จับทำไมเอาก็บอกให้โยจับทำไม
ติดอ่อนนะบอกให้ทำอะไรก็ทำ อ่ะ
ขวามัน ซ้ายไปตลาด
โอ้ยอยากกินอ่ะลำไยกระป๋อง
อันนี้พ่อกินลำไยกระป๋องก่อนนะ
ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดมาจากลำไยกระป๋องอ่ะก็ไม่ได้กินสักทีอ่ะ
พ่อกินลำไยกระป๋องก่อนนะ
อยากกินมาก
ไม่ได้อยากกินอยากเลิก
นี่พ่อนี่กลายเป็นคนชอบลำไยกระป๋องไปเลยอ่ะ
อยากรีบกินแล้วก็รีบเลิก
อยากกินแล้วอยากกินแล้วอยากกินแล้วอยากกินตั้งแต่ครั้งที่แล้วอ่ะ
อร่อยครับ
ขอลูกหนึ่ง
เดี๋ยวป้อนด้วย
อยากได้น้ำด้วยอ่ะ
เรื่องมากนะ
อร่อย
มาราดแล้วนะครับ
เห็นไหมบอกแล้วโยเกิร์ตคนละอัน
ดูกันนี้
ให้มันไปข้างหลัง
ดูนี่ โยเกิร์ตนี่ อย่างเละอะ อย่างเละอะ
ไม่อยากให้มันลงข้างหน้า นี่หมาเห่าเป็นเกลียวเลย
หมาเห่ามากอะ ลำไยพ่อจะหก ยายกินลำไยน้ำยายยายใหญ่ย้อย
ลำไยให้มาหกใส่หัวเราอีก
น้ำยายยายใหญ่ย้อยเลย
โยเกิร์ตนี่แบบว่าสุดยอดอ่ะ
สุดยอดแล้วอ่ะ
ไม่น่าเอามาเลยอ่ะ
เละสุดๆนะครับครั้งนี้เละกว่าครั้งที่แล้วอีกอ่ะ
มาก
เรารีบ
ครั้งหน้าเอาอะไรคะครั้งหน้าจะเอาอะไรคะ
ยังชอบกันอยู่ไหมอ่ะ เพราะว่าเลิกชอบเหมือนนะ ตอนแรกพ่อว่าพ่อจะมี episode 3นะแต่พ่อไม่เอาแล้ว
ตอนแรกพ่อบอกอะไรนะเราอะไร โจ๊กค่ะ
เอาโจ๊กพ่อบอกเลยโจ๊กต้มยำกุ้ง
มาม่าต้มยำกุ้ง
แกงจืดเต้าหู้หมูสับมาเลย
เนี่ย คิดดู
พอละ
ความไปความโตกินข้าวดีกว่าก็ได้
ไอ้นั่นก็ถ้าจะร้อนเกินนะถ้าทำแบบนั้นนะเพราะว่าคือร้อนนี่คือประสาทนะ ถึงขั้นบ้า
ใส่แว่นไม่ได้แล้วแสบอ่ะ
ครับวันนี้ลากันเลยแล้วกัน
เสร็จแล้วตกลงใครได้กินมากกว่าเราเหรอเท่ากันเรา
แม่ปูเป้ได้กินมากกว่าพ่อรู้สึกได้กินลำไยอันเดียวอันสุดท้าย
แต่แอบกินลิ้นจี่แบบโอ้แสบตาไปแล้วค่ะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะพ่อโยเยแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะแสบตาที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อาบน้ำกันหน้าบ้านเลยนะ
ไม่มันเป็นเฉาก๊วยอะ
สภาพเละมากอ่ะ
เหมือนในผมมันมีไส้เดือนอยู่อะ เอาสบู่มาแล้ว
เอาสบู่มาเลย
ในหัวมีเฉาก๊วยอะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ